ครับ มาหาเก็บเห็ดเผิ้งยูคาเนาะครับ มื้อนี้มาช่วงบ่ายเนาะครับเนาะ ช่วงตะวันบ่ายๆ บ่าย 3 บ่าย 4 เนาะครับเนาะ กะพอได้อยู่ครับ ช่องชัยยาพาเพลินเนาะครับ ฝากไว้แนะนำเลยครับเด้อ คันมักกะกดไลค์กดแชร์เนาะครับผม ครับ ช่องชัยยาพาเพลินครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ดขมเนาะครับเนาะ เห็ดเผิ้งขมยูคาครับ กะพอได้อยู่ครับ ทั้งเห็ดขม ทั้งเห็ดละโงกยูคาครับ ผสมผสานกันไปครับ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ นี่ครับ ก็ได้หลายเติบแล้วครับ นี่ดอกหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเอากะต่ากัน นี่ครับ กะหมานอยู่ครับ ก็พอได้กินอยู่ครับ กะสิแล้วแลงอยู่ดอก ที่มือ อ่ะ เก็บก่อน ครับ ครับ ก็ออกห่างๆ เนาะครับเนาะ ก็มีดอกน้อยดอกใหญ่ผสมผสานกันไป ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับเนาะ นี่ครับ พอแล้วแลงอยู่หรอกครับ โอ้ ยุงกะหลาย ยุงกะกัดเพราะยุงครับ หาไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ก็ว่าสิกลับบ้านแล้วครับ มาโดนเติบแล้ว ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ก็พอแล้วแลงอยู่เนาะครับเนาะ ครับ หาอีกจักหน่อยก็สิกลับบ้านแล้วครับ กับฝากช่องชัยยาพาเพลินไว้นำแน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ